ที่เกิดขึ้นนะครับ คือการ จองวัตถุมงคล หลวงพ่อทองสุขวัดหนองฆ้อนะครับ การจัดสร้างวัตถุมงคลครั้งนี้นะครับ เป็นการจัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อ หารายได้ในการสร้างกำแพงวัดหนองฆ้อและเป็นที่ระลึกในการฉลอง หอระฆัง ฉลองอายุวัฒนมงคลนะครับ ของ หลวงพ่อทองสุขวัดหนองฆ้อ ในวันที่ 22 พฤษภานะครับ ในครั้งนี้นะครับ มีการ เปิดจองด้วยกันทั้งหมด 3 รูปแบบ 3 พิมพ์นะครับ พิมพ์แรกคือ เจริญพรหันข้างนะครับ พิมพ์ที่ 2 คือ พุทธรูปหล่อขนาดห้อยคอนะครับ ขนาด พิมพ์ที่ 3 คือขุนแผนพายคู่นะครับ วันนี้ที่เปิดให้จองกันมีด้วยกันทั้งหมด 3,000 คิวนะครับ และมีคิวเสริมให้อีก 1,000 ก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ทางคณะกรรมการวัดก็เลยประชุมกัน เสริมให้อีก 1,000 เป็น 5,000 นะครับ เมื่อครบ 5,000 คิวแล้ว ทางคณะกรรมการวัดก็ทำการ ปิดไม่ให้คนเข้ามา ในวัดในบริเวณงานนะครับ ตามมาตรการโควิด ทางวัดได้ประสานกับทางสาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขจังหวัด แล้วก็เจ้าหน้าที่อสอพบลก็ได้ความอนุเคราะห์จากท่านในอำเภอบ้านค่ายนะครับ จากเจ้าหน้าที่อสอพบลมาดูแลอำนวยความสะดวก ในงานตลอดงานจน งานประสบความสำเร็จเรียบร้อยด้วยดีนะครับ และ ท่านที่มาจองที่วัดไม่ทันนะครับ ยังติดตามจองได้ทาง Facebook นะครับ กลุ่มศรัทธาบารมีหลวงพ่อทองสุขวัดหนองฆ้อจะมีวันนี้จะมีเปิดจองอีก 3,000 คิวนะครับ และทางกลุ่มเครือข่ายของวัดหนองฆ้ออีก 7 กลุ่มนะครับ ก็จะประกาศอัปเดตทางกลุ่มศรัทธาบารมีหลวงพ่อทองสุขวัดหนองฆ้อเช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนี้ยังมีศูนย์จองทั่วประเทศไทยอีก 250 ศูนย์จองนะครับ ซึ่งก็ประกาศรายชื่อทางกลุ่มศรัทธาบารมีหลวงพ่อทองสุขวัดหนองฆ้อ เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ ครับ จะทำพิธีพุทธาภิเษกในวันที่ 9 พฤษภานะครับ และวันที่ 9 พฤษภาเมื่อพุทธาภิเษกแล้ว ทางวัดคณะกรรมการวัดจะทำการ ทำลายบล็อก ทุกพิมพ์นะครับพระทุกองค์ของที่วัดหนองฆ้อนะครับ มีโค้ดมี number ชัดเจนนะครับ มีการจัดสร้างตามจำนวน ไม่มีการสร้างเพิ่มสร้างเกินเด็ดขาดนะครับ และ เมื่อพุทธาภิเษกแล้วผู้ที่จับจองไว้จะเริ่มรับพระได้ วันที่ 15 พฤษภานะครับ เนื่องจาก หลังจากพุทธาภิเษกใหญ่วันที่ 9 พฤษภาแล้ว ตามตำราของหลวงปู่ท่านได้ถ่ายทอดจากหลวงปู่ทิมหลวงแก้วนะครับ ต้องมีการอธิษฐานจิตเดี่ยวอีกอย่างน้อย 5 วาระนะครับ ก็ตรงกับวันที่ 15 พฤษภาพอดี ก็ท่านที่จับจองไว้ก็สามารถเริ่มรับพระได้จนถึง วันที่ 30 พฤษภาสิ้นเดือนพอดีนะครับ